ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทนะครับสีทองเหลืองนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ให้ราคาสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยแปดสิบหกนะครับสองร้อยแปดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหกและสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับ นะฮะเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ วันนี้เรามาทำคลิปสั้นๆนะครับ นะฮะเป็นสองช่วงนะครับช่วงแนะนำนะครับให้ความรู้กับ เอฟ ซี นะครับ นะ มือใหม่นะครับก่อนเก็บสะสมนะครับ ครับเหรียญแรกอ่า นะครับช่วงแรกนะครับเป็นช่วงแนะนำนะครับ นะ ครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะจากลำลูกกานะฮะ ปทุมธานีนะครับ ได้ส่งเหรียญเข้ามาขายนะครับ นะนั่นก็คือคุณอำนาจนะครับ ประจันตกลางนะครับ ได้ส่งเหรียญเหรียญนี้เข้ามาขายนะครับผมจึงมาแนะนำให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมไปด้วยในตัวนะครับ นะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ของคุณอำนาจนะครับได้ถึงแล้วนะครับและได้ทำการโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ครับมาดูกันเลยนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่นิยมเล่นหาและควรเก็บสะสมนะครับ นะฮะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาท นะ ของรัชกาลที่สิบนะครับ นะฮะ เหรียญเหรียญนี้นะครับมีลักษณะพิเศษนะครับนะ นะ ลักษณะพิเศษก็คือนะครับด้านหัวด้านก้อยนะครับหันขึ้นทิศทางเดียวกันเห็นไหมครับ นะ เหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับจะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นะถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับทุกปีทุกพศทุกชนิดราคานะครับ นะ มีราคาเล่นหานะครับและควรเก็บสะสมนะครับ นะครับและควรเก็บสะสม สังเกตดูเห็นไหมครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ นะฮะ ครับพอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อกันเลยนะครับ ช่วงที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเราให้ราคาสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับ นั่นก็คือเหรียญสองบาทนะครับสีทองเหลืองนะครับเรารับซื้อทุกปีทุกพศเช่นกันนะครับ นะเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะ นะครับ มีลักษณะ พิเศษก็คือนะครับ ด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันเห็นไหมครับ นะฮะ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอนะครับนะ ทุกปีทุกพศเลยนะครับที่มีลักษณะนะครับด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับ นะฮะส่งรูปมาประเมินราคากับทางช่องของเราได้นะครับ นะทาง ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ เรานะครับให้ไว้ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับด้านล่างเห็นไหมครับ นะฮะ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือสอบถามข้อมูลนะครับ ให้ส่งมาในเวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะฮะเรายินดีตอบทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะช้าหน่อยนะ เราก็ยินดีตอบนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เอฟ ซี ส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลนะครับ วันหนึ่งตก สองพัน รายแล้วนะครับ นะฮะ เราก็จะไล่ลำดับตามคิวต่อไปนะครับ นะฮะ นะครับ สรุปว่านะครับวันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าเนื้อทองเหลืองนะครับ ที่มีลักษณะด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับทุกปีทุกพศนะครับ ให้ราคาสูงสุดนะครับ ถึง สามพัน บาท นะครับขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะ นะครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทอง นะครับทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ